มาจ้ะสาวๆ มาค่ะทุกคน ถ้าใครนะคะอยากปรับแสงให้มันดูสว่างนะคะ รูปถ่ายที่ถ่ายนะคะ ออกมาแล้วทีนี้คือภาพมันไม่ชัด มันไม่ได้ มันไม่โดนนะคะ วันนี้นารีจะมามอบเทคนิคดีๆสำหรับการใช้แอปเดียวในการปรับแสงให้ดูสวยสดนะคะ แบบไม่โอเวอร์ โอเคไหม ก็คือรูปเราถ่ายจากมือถือแสงบางครั้งมันอาจจะแบบ ไม่ชัดเงี้ยค่ะ แล้วเราต้องการให้มันดูชัดเจนขึ้น สวยขึ้น สดขึ้น ในแบบที่ไม่เวอร์นะคะ เทคนิคในส่วนนี้นะคะ แอปนี้สามารถทำผ่านแอปมือถือก็คือแอป Canva ในมือในคอมนะคะ ก็เป็นเว็บไซต์ของ Canva นั่นเองนะคะ แต่เครื่องมือนะคะ เดี๋ยวนารีจะบอกเองนะคะว่าเครื่องมือนี้สามารถใช้ผ่านมือถือแล้วดูจากตรงไหนนะคะ โอเค เราเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ อันนี้จะเป็นรูปตัวอย่างเขาเป็นรูปก๋วยเตี๋ยวเลยนะคะ ต้มยำโบราณนะคะ ภาพดูไม่เห็นไหมคะ มันก็จะมืดๆอึมครึมนะ เห็นสั้น เห็นเส้นแบบประมาณว่า เออ ไม่น่ากินอ่ะ มันมองแล้วมันไม่น่ากินใช่ไหม ทีนี้นะคะ ถ้าเราอยากปรับแสงก็ใช้เทคนิคนี้เลยค่ะ คลิกลงตรงรูปนะคะ แล้วก็ไปที่แก้ไขนะคะ แล้วไปหาคำว่าปรับตรงนี้นะคะ เราก็สามารถเพิ่มนะคะ สามารถทั้งหมด นะคะ ในการปรับแสงมีฟีเจอร์อะไรบ้างนะคะ ความสว่าง คอนทราสต์ ความอิ่มของตัวสีนะคะ สีอ่อนนะคะ การเบลอนะคะ แล้วก็มีมากมายนะคะ อันนี้เดี๋ยวนารีจะมาปรับให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ให้ทุกคนไปลองปรับกันดูนะคะ คืออันดับแรกก็คือเราอยากให้มันสว่างขึ้นนะคะ ก็ปรับตรงสว่างเลยสักเท่าไหร่ดี ประมาณนี้ได้ไหม อ่ะ อันนี้ได้นะคะ สามสิบ และทีนี้ความอิ่มของตัวสีอะค่ะ เราก็มาปรับตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็คือสีเส้นมันก็จะชัดขึ้น แล้วถ้ามันยังไม่สว่างพอเราก็ให้มันสว่าง แต่ถ้าสว่างมากมันก็จะไม่เห็นถ้วย มันก็จะดูเวอร์นะคะ เวลาขึ้นมือถืออีกทีมันก็จะแสงมันก็จะจัดไปนะคะ อันนี้ก็ได้แล้วค่ะ สามสี่ นะคะ ขึ้นมานิดหน่อย แล้วก็ความอิ่มของสีก็ประมาณ ยี่สิบ นะคะ แล้วตรงที่นะคะ ความชัดเจนนะคะ ของรูปภาพเราสามารถปรับได้นิดหน่อยนะคะ สีสันสดใสนะคะ ปรับขึ้นมาประมาณ หกหรือเจ็ด นะคะ อันนี้ก็ได้แล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวจะดูภาพเก่ากับภาพใหม่ความแตกต่างมันเป็นเช่นไรนะคะ เดี๋ยวนารีจะเอาภาพ เก่ากับใหม่มาเปรียบเทียบให้ทุกคนดูนะคะ อันนี้คือภาพ เดี๋ยวมันจะเห็นไม่ชัด เราซ้อนกันนะ เห็นไหมคะ ภาพเก่ากับภาพใหม่นะคะ แล้วถ้าใครนะคะทำผ่านมือถือนะคะ สิ่งแรกที่คุณจะต้องไปทำก็คือคลิกตรงรูปค่ะ มันจะขึ้นฟีเจอร์นะคะ คำว่าปรับนะคะ มันก็จะมีปรับแสงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีฟิลเตอร์ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์นะคะ ให้คุณเลือกปรับนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องมือในการปรับแสงความสว่างขึ้นมาเหมือนกันเลยนะคะ แล้วคุณก็ไปปรับแสงแก้ไขได้เลยนะคะ คือรูปภาพอะค่ะ เวลาเราปรับแสงเพื่อจะใช้ในการโฆษณานะคะ เราก็สามารถที่จะทำและปรับแสงให้มันดูกับความเป็นจริงนะคะ ไม่สีไม่โอเวอร์นะคะ ถ้าเราเอาเข้าแอปบางแอปอะสีมันอาจจะดูปรับอัตโนมัติ เราต้องมาปรับแบบ manual นะคะ เพื่อที่จะให้ดูเป็นธรรมชาติ อันนี้คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่นารีอยากจะมาแบ่งปันให้กับทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับโค้ชนารีปั้นนักขายติดปีกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ